หนึ่งวันในซัปโปโร กินเที่ยวช็อปจัดเต็ม ใช้เงินวันละประมาณเท่าไหร่ มาอัปเดตและก็เที่ยวไปด้วยกันกับกรุงศรี Boarding Card บัตรที่สามารถล็อก rate เงินเยนไว้ล่วงหน้าได้ คุมงบได้แม่นยำ ได้ rate ถูกใจชัวร์แลกง่าย ปลอดภัยมั่นใจ ใช้ง่ายได้ทั่วโลกปะมาเริ่มเที่ยวกันที่ตลาดปลานิโจมาร์เก็ตไปกินซาชิมิสดๆ อุนิหวานๆจากตลาดปลา และไปเดินเล่นชมเมืองถ่ายรูปกันที่ซัปโปโรทาวเวอร์ต่อด้วยโอโดริพาร์คและซัปโปโรคล็อกทาวเวอร์และใครสายมัทฉะเดินเล่นย่านนี้แล้วอย่าลืมแวะไปที่ร้านดีมัทฉะเกียวโตซัปโปโร
ไปจิบ
ชาหอมๆ soft serve แบบเข้มข้น
ทาน
ช่วงเที่ยงเราไปกินบุฟเฟ่สุกี้ยากิและชาบู จัดเต็มเนื้อวากิวไม่อั้น อิ่มแล้วเราก็เรียกแท็กซี่ไปที่สวนลาเวนเดอร์ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองซัปโปโรแค่
ที่
สามสิบ นาทีสวนเนี้ยเข้าฟรี วิวดี แถมดอกลาเวนเดอร์เนี่ยก็เยอะด้วย ปิดท้ายวันด้วยการไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันที่ถนนคนเดิน เป็นแหล่งช้อปปิ้งใจกลางซัปโปโร ที่มีร้านค้ามากกว่า สองร้อย ร้าน จะของกินของฝากเครื่องสำอางเสื้อผ้าก็ครบจบในที่เดียว เราใช้กรุงศรี Boarding Card ช็อปได้สบายใจ ไม่มีชาร์จเพิ่ม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าร้านไหนไม่รับบัตรก็ใช้บัตรใบเนี้ยกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ญี่ปุ่นได้ สรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆ หนึ่งวันในซัปโปโร เราใช้ไปคนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เยน หรือประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท บอกเลยว่าทริปเนี้ยคือคุ้มทุกเยนและงบไม่บาน เพราะทุกอย่างเราวางแผนได้ตั้งแต่ก่อนเดินทาง แลกเงินง่ายๆบนกรุงศรีแอป ไม่ต้องออกไปร้านแลกเงิน เพราะกรุงศรี Boarding Card มีฟีเจอร์ตั้งซื้อ rate ที่เราอยากแลกได้ล่วงหน้า วิธีการตั้งซื้อ rate ก็ง่ายมากทำตามได้เลย หนึ่ง เลือกเมนูบัญชี สอง เลือกกรุงศรี Boarding Card สาม เลือกล็อกซื้อ rate ที่ถูกใจ สี่ เลือกสกุลเงินที่ต้องการซื้อ ห้า ตั้ง rate ที่ต้องการ จากนั้นก็ระบุ rate แล้วก็กดตกลง เช่นถ้าเราอยากได้ rate สักประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทต่อหนึ่งเยน เราก็ตั้งค่าในแอปไปเลย อยากได้ rate เท่าไหร่ก็ตั้งได้จนกว่าจะพอใจ คล้ายๆกับการตั้งซื้อหุ้น และเลือกเปิดซื้ออัตโนมัติ แค่เนี้ยก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็แค่รอ ไม่ต้องมาคอยเฝ้าเช็ค rate เอาเวลาไปทำ plan เที่ยวหรือไปทำอย่างอื่นได้เลย เมื่อ rate ถึงที่เราตั้งไว้เนี่ย ระบบก็จะแลกให้อัตโนมัติเลย คือดีมากอะเราชอบมาก และบัตรเนี้ยมีโปรเยอะด้วยนะ เช่นที่ดองกี้ ที่บิ๊กคาเมราแล้วก็ที่เอาเลทใช้จ่ายก็คุ้มไม่โดนชาร์จ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์บอกเลยสายเที่ยวอะต้องมี เราจะเที่ยวได้คุ้มแบบโปร ถึงที่ญี่ปุ่นจะค่าครองชีพสูงแค่ไหน แค่พกบัตรกรุงศรี Boarding Card ก็ช่วยให้เราประหยัดไปได้อีก ใครจะมาญี่ปุ่นอย่าลืมวางแผนดีๆนะ ไม่งั้นงบบานแน่ หรือจะทำตามเราก็ได้นะ แนะนำเลยค่ะ แล้วบัตรเนี้ยไม่ได้ใช้แลกได้แค่เงินเยน แต่ครอบคลุมถึง สิบหก สกุลเงินเลย ก่อนสมัครบัตรต้องมีบัญชีกรุงศรีก่อนนะ ใครยังไม่มีบัญชีก็แค่เปิดบัญชีออนไลน์บนกรุงศรีแอปได้เลย สมัครฟรีวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ส่งบัตรถึงบ้านภายใน เจ็ด วัน พร้อมใช้กรุงศรี Boarding Card ไปให้สุดทุกทริปทั่วโลก